การ การภาวนาคือการ พัฒนา <coughs> ใน ในการ ฝึกจิต ในรูปแบบ สิ่งท้าทายหรือว่าเป็น งาน ในเบื้องต้น ก็คือการน้อม นำจิตออกจาก นิวรณ์กิเลสชุดนิวรณ์ ไม่ว่าเราใช้เทคนิคอะไร วิธีการใหญ่ เป้าหมายอันเดียวกันทำให้จิตใจเป็นอิสระจากนิวรณ์ นั้นก็เริ่มต้นโดย <coughs> สิ่งแวดล้อม แล้วก็ <coughs> ฝึกจิตใน สถานที่ไม่ไม่พลุกพล่าน เสียง มีน้อยที่สุดเสียงรบกวน เรื่อง เครื่อง โทรศัพท์อะไรต่างๆที่ ชอบดึงจิตออกจากปัจจุบัน แล้วก็วางไว้ชั่วคราว แล้วก็นั่งในอิริยาบถ ที่เหมาะสมกับเรา ถ้านั่ง ขัดสมาธิได้ดี ขัดสมาธิ เป็นอิริยาบถ ที่ให้ฐาน สามเหลี่ยมในกับร่างกาย จึงก็มั่นคง ทีนี้การการนั่ง คืออิริยาบถนิ่ง การเจริญสติ เราต้องการให้ สม่ำเสมอในทุกอิริยาบถ ทั้งนิ่ง ทั้งเคลื่อนไหว ในอิริยาบถเคลื่อนไหว เราฝึกด้วยการเดินจงกรม อิริยาบถนิ่ง เราฝึกด้วยการนั่ง นี่การการปฏิบัติ ไม่ว่ารูปในรูปแบบหรือนอกรูปแบบ ต้องช่างสังเกต ว่าสิ่งไหนได้ผลสิ่งไหนไม่ได้ผล <coughs> ค่อยๆเรียนรู้ จากประสบการณ์ เราอาจจะได้สังเกตไม่ยากว่า เราจะวางขา วางมืออย่างไรก็ไม่ค่อยมีผลต่อการเจริญสติ แต่สิ่งที่มีผล ชัดเจนมากก็คือกระดูกสันหลัง นั่นก็จะนั่งอย่างไรให้เอื้อที่สุดต่องาน ก็คอยสังเกต สังเกตว่าถ้านั่งตรงมาก หนึ่งมันรักษาได้ไม่นาน สองจะเครียด ที่ทำให้ ลมหายใจ <coughs> อึดอัด จะทำให้เกิด อาการแน่นหน้าอก หรือปวดหัว สิ่งเหล่านี้เป็น feedback เป็นสิ่งสะท้อน ร่างกายบอกว่า ไม่พอดี ในทำนองเดียวกันถ้า เรานั่งไม่ตรงเลย นั่งพิงนั่งงอเนี่ย ไม่นาน ก็ชักจะง่วงแล้ว จิตไม่อยู่ ก็แสดงว่า เราขาดความเพียร แต่ความพอดีเป็นอย่างไร ความพอดีมันมันเป็นสิ่งที่เกิดจากการลองทำ และเรียนรู้จากประสบการณ์ <coughs> ถ้านั่งตรงแต่ไม่เกร็ง เป็นอย่างไรไหม รู้สึกจะ ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ นี่ในการภาวนา ไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นเรื่องยาก <coughs> แต่บางวันมันยากมาก บางวันคอยยังชั่ว บางวันคอย <coughs> ของข้างจะดี เราก็สังเกต ว่ามีมีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยไหม เหตุปัจจัยบางอย่างก็ ขึ้นอยู่กับ ชีวิตประจำวัน แต่ในขณะที่นั่ง สิ่งสำคัญคือแรงดลบันดาลใจว่านั่งทำไม นั่งเพื่ออะไร ถ้าเราไม่ระวังนี่ตัณหา กิเลสเข้ามาครอบงำตั้งแต่ต้นเลย ถ้าเรา อยากได้อะไรสักอย่าง อยากเป็นอะไรสักอย่าง เรียกว่าแรงดลบันดาลใจไม่ไม่ถูกต้องแล้ว ถ้าจิตจะสงบก็จะเป็นมิจฉาสมาธิ แรงดลบันดาลใจ ที่ต้องการ ก็มีความคือความกระตือรือร้น ในตัวการกระทำ ไม่ใช่ผลการกระทำ เชื่อมั่นเชื่อมั่นว่าการฝึกจิต การเจริญสติกับลมหายใจเป็นต้นนั้น <coughs> เป็นทางที่นำไปสู่ ความหลุดพ้น จากทุกข์ทั้งปวงได้ เป็นสิ่งที่ยากแต่ ยังอยู่ในวิสัย ที่จะทำได้และได้ผล เป็นสิ่งที่ทำให้ <coughs> ชีวิตดีขึ้น ทำให้ปัญหาในชีวิตลดน้อยลง เราจะทบทวนถึง โทษทุกปัญหาชีวิต ที่เกิดขึ้นและเคยเกิดขึ้นในอดีต เพราะกิเลส ที่เราควบคุมไม่ได้และไม่รู้เท่าทัน และเมื่อเราระลึกถึงสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดในชีวิต เป็นเหตุปัจจัยสำคัญคือคุณธรรมอยู่ในใจโอ้วันนั้น เราก็ทำด้วยความเมตตาจริงๆ ทำด้วยความเสียสละจริงๆโอ้วันนั้นเราก็อดทนมากนะ <coughs> เมื่อเราเห็นว่า ทุกข์ในชีวิตที่ผ่านมา เกิดเพราะกิเลส สุข สุขแบบที่มีคุณภาพ สุขที่ไม่มีโทษตามมา เกิดจากคุณธรรม ทำให้เรา มีความเชื่อมั่นว่าการฝึกจิตเพื่อให้กิเลสลดน้อยลงหรือกิเลสหาย การฝึกให้ปลูกฝังคุณธรรม และพัฒนาคุณธรรมที่มีแล้วให้เจริญงอกงามเป็นงานสำคัญ เป็นงานจำเป็นในชีวิตไม่ทำไม่ได้ คือในบางบางวันถ้ากำลังใจน้อยอาจจะ ขยายความคิดยาวหน่อย แต่บางวันแทบจะไม่ต้องคิด นิดเดียว กำลังใจก็มาแรงดลบันดาลใจก็มา แล้วมีฉันทะ เมื่อมีฉันทะเป็นแรงดลบันดาลใจวิริยะความเพียร ก็มามาเอง ที่ในการ การภาวนาสิ่งที่ เราต้องการ คือการ ตั้ง พุทธภาวะหรือภาวะตื่นรู้ ขึ้นมาในใจ แต่ดำรงไว้ ต่อเนื่อง มีความตื่นรู้ต่อเนื่อง ถ้าความตื่นรู้ต่อเนื่อง นิวรณ์ต่างๆ ความเพลินคิดระลึกอยู่ในสิ่งที่ชอบ หรือหมกมุ่นกับความคิดในสิ่งที่ไม่ชอบ บุคคลที่ไม่ชอบ ความง่วงเหงาหาวนอน ความฟุ้งซ่าน เดือดร้อนใจ ความลังเลสงสัย สิ่งกิเลสเหล่านี้ที่ท่านเรียกว่านิวรณ์ ก็จะค่อยๆหายไป นั้นทำยังไงไอ้ตัวรู้เนี่ยตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันจะไม่หลุดจะไม่ขาด นั้นเราก็ตั้ง ผู้รู้ ขึ้นมาความตื่นรู้ขึ้นมากับ กาย ร่างกายของเรา โดยเฉพาะ ลมหายใจ การหายใจเข้าหายใจออก เป็นกายส่วนที่เหมาะ กับการเจริญสติ เป็นสิ่งที่มีอยู่ตลอด ไม่มีลมหายใจก็ตาย มีลมมีชีวิตก็คือหายใจ นั่นก็รู้ รู้อยู่ในปัจจุบันโดยมีลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็นเพื่อน ช่วย เป็นกุศโลบาย หายใจเข้าเราก็รู้หายใจออกเราก็รู้ รู้อยู่ในปัจจุบัน ในเบื้องต้นเราก็รับรู้ ในอาการของลมหายใจอย่างเช่นว่ายาวหรือสั้นหยาบหรือละเอียด การ ตั้งข้อสังเกตในลักษณะอาการของลม ก็มีผลทำให้สร้างความผูกพัน ระหว่าง จิต กับสิ่งรู้ของจิตคือลมหายใจ ตัวรู้ก็จะอยู่ตรงนั้น ไม่หายไปไม่หลุดไป เมื่อจิตยังไม่ค่อยยอมจิตชอบ หาความบันเทิงกับความ คิดความจำบ่อยๆตาม ประสาตามสัญชาตญาณ อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งเบื่อหน่าย ค่อยๆกลับมาอยู่ กับลมหายใจ เราฝึก อะไรก็แล้วแต่จะต้องผ่าน ช่วงตะเกียกตะกายล้มลุกคลุกคลานไม่ไม่ว่าเรียนอะไรไม่แต่ เรียนวิธีเล่นเปียโนเป็นต้นเบื้องต้นนะยาก <coughs> แต่ใจเย็นค่อยๆ <coughs> ทุกลมหายใจ ก็มีความสำคัญ ความสำคัญเท่าเทียมกัน เพราะ จิตจะรวมเป็นสมาธิ เมื่อสติ สัมปชัญญะเมื่อตัวรู้ ไม่หลุดไปไม่หายไปแม้แต่หนึ่งวินาที ดังนั้นก็ให้ความเคารพ ความเอาใจใส่ กับทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก โดยที่ว่าวาระของการฝึกจิต เราไม่ได้นับ ด้วยนาฬิกาว่าสามสิบนาทีสี่สิบนาทีหนึ่งชั่วโมง เอาหนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออก นี่คือการภาวนาครั้งหนึ่ง นะก็ <coughs> นั่นก็เริ่มภาวนาใหม่ เริ่มต้นใหม่ หายใจเข้าหายใจออก แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เริ่มต้นใหม่ หนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออก ในทางโลก นิสัยทำมันได้เสร็จจะได้ทำมันนั่นต่อไป ก็เป็น นิสัยเป็นความเคยชิน มากแต่ในการภาวนา ไม่ได้ ไม่ใช่ว่า ดู ดูลมหายใจนี้ ให้เสร็จจะได้ดูลมหายใจต่อ ต้องให้ความเคารพ ให้ความสำคัญ ให้เกียรติกับทุกลมหายใจเท่าเทียมกัน